อาจารย์ม ดังโพสต์ถึงป๋อ ปมดราม่า คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ จากเรื่องของป๋อณัฐวุฒิ รับไม่ได้เพลงมีเนื้อหาพูดโจ๋งครึ่ม ถึงอวัยวะเพศ เพราะว่าตนนั้นอาจจะมาจากดาวดวงอื่น ก็พยายามเข้าใจแล้ว แต่ก็รับไม่ได้แถมไม่ตลกด้วย ล่าสุดนั้น ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ชัยณรงค์ เศรษฐ์เชื้อ อาจารย์คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ได้โพสต์ข้อความว่า คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ ถ้าคุณป๋อไม่เข้าใจ ผมจะอธิบายให้ฟัง หนึ่ง เพลงนี้ที่ติดหูและถูกใจโซเชียลล้นหลาม ร้องเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว เพลงได้สะท้อนความเหลื่อมล้ำทางสังคม แม้ผ่านไป สามสิบ ปี แต่ความจริงนี้ก็ยังคงดำรงอยู่ในสังคมไทย สอง เพลงนี้สะท้อนความเหลื่อมล้ำทางเพศสภาพ และความเหลื่อมล้ำนี้ผ่านไป สามสิบ ปีแล้ว ยังคงอยู่ในสังคมไทย สาม การที่นักร้องคือคุณเดือนเพ็ญ หยิบท่อนนี้มาจากเพลง สมองจนๆของพลอย มาแปลงเล่นต่อ ไม่ใช่เพื่อความสนุก แต่เป็นการแสดง คือศิลปะการแสดงที่เป็นอาวุธของผู้อ่อนแอ หรือ Weapons of the Weak หรือศิลปะของผู้อ่อนแอ Art of the Weak ลองนึกดูครับว่าถ้ายุคนั้นหรือแม้แต่ยุคนี้ หากคนจนลุกขึ้นมาเดินขบวนประท้วงเรื่องความเหลื่อมล้ำ ก็ย่อมถูกปราบปรามจากรัฐ หรืออาจนึกภาพคนจนเดินไปหานายกหรือข้าราชการระดับสูงแล้วถามว่าคนจนมีสิทธิ์ไหมคะ คุณคิดว่าเขาจะฟังหรือ ในสังคมไทยอาวุธหรือศิลปะของผู้อ่อนแอไม่ได้มีแค่หมอลำ แต่ยังมีในศิลปะการแสดงและประเพณีอย่างอื่น เช่น หนังตะลุง แห่บั้งไฟ นิทานก้อม ชาวบ้านชาวช่องเขาถือว่าปกติ เช่น ในหนังตะลุงเดี่ยวเอาประยุทธ์มาล้ออย่างหนักเป็นที่ตลกขบขันของผู้ชม แต่ผู้มีอำนาจไม่มีสิทธิ์จะโกรธเคือง ประเด็นท่อนเพลงคนจนมีสิทธิ์ไหมคะ ควรให้ความสำคัญกับสาระที่แท้จริง คือความเหลื่อมล้ำ ซึ่งรวมทั้งความเหลื่อมล้ำทางเพศ สถานะที่เกิดขึ้นในสังคมนี้ และสาระตรงนี้ควรสะกิดต่อมความคิดแบบอนุรักษ์นิยม ให้คิดมากกว่าภาษาที่หยาบโลน คุณป๋อไม่ได้มาจากดาวดวงอื่นหรอกครับ คุณอยู่บนโลกใบเดียวกันนี่แหละ เพียงแต่คุณอยู่ในโลกของการแสดงอีกแบบที่คิดว่าดีกว่าคนอื่น ทั้งที่คุณเกิดแล้วก็ดังในยุคที่พระเอกละครไทยข่มขืนนางเอก ที่หากพิจารณาแล้วมันเลวร้ายกว่าหยาบโลนหลายพันเท่า ซึ่งคุณป๋อควรออกมาแสดงจุดยืนว่ารับไม่ได้